อย่างตั้งใจ เพียงอยากให้เธอรักมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงมันน่าวิ่งตรงไหนวะ มึงจะเปิดอะไรก็เปิด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ จาน
ครับ
จะมาวิ่งจริงๆป่ะเนี่ย
อ้าวก็ตักไลน์ไปบอกพี่ไงบอกว่าเอ้ยมาเนี่ย
รันขับไงวันเนี้ย
ก็นี่ไงพี่ก็แต่งตามสไตล์พี่ไงตัก
ไม่รู้คือเสื้อได้
กางเกงก็พอ
กางเกงได้แต่หมวกคือ
แล้วอะไร บังแดดไงกันแดดไง
ต้องใส่หมวกแบบนี้ครับจาน
เฮ้ยไม่เป็นไรเนี้ย
รองเท้าก็ไม่ใช่แล้วจาน
อ๋อไม่พี่จะเอารองเท้าแมทกับหมวกใช่ไหม
ไม่แมทกัน
อ๋อมันก็เลยเข้าไปด้วยกันได้
ใช่นี่มีตั้งแต่ชั้นประทวนแล้วนี่เก่าหน่อยก่อน
แล้วมึงอะไรไปเก็บมะนาวเหรอ มึงแต่งตัววิ่งอะไรพี่บอลรองเท้าอะไรเนี่ย
ไอ้น้อง option เวใครเวมันน้อง
ใช่
พี่รองเท้าพี่มีแบรนด์ครับผม
แบรนด์เนมเหรอ
แบรนด์แต่
เรียบไง
แล้วส้นอย่างนี้จะใส่วิ่งถนัดเลยนะ
โอ้ยอ้อมภูเขาพี่ก็วิ่งมาแล้วน้อง
เฮ้ยพี่ตั๊กไปถามพี่เขาดิลากบานาน่าโบ๊ทรอบเท่าไหร่
เอ๊ะกูไม่ได้ขายเรืออยู่ชายหาดว่าอะไรของมึงเลยแจ๊ค
พี่หลุยทาครีมมาพวกไอ้ลากบานาน่าโบ๊ทอะ
เอ้าวิ่งอย่างนี้กันแดดมันก็มีขากันแดด
พี่ เรามาวิ่งกันพี่
ก็วิ่งนะเนี่ยชุดวิ่งกูแหละเนี่ยมีหมวกมีแว่นนี่มีซาวเบ้านี่ทากันแดดแล้วด้วยนี่ชุดวิ่งนี่
พี่หลุยหน้าตกขาวหรือไงพี่ทำไมแบบคือมันขาวเยอะไปพี่
กันแดดกันแดด
อันนี้กันแดด
สาวเบาไอ้เนี่ยเข้าใจได้เอาไปสั่งการใครไอ้ไม่เนี่ย
ไอ้นี่ไปไลฟ์สดด้วยวิ่งไปไลฟ์สดไปด้วยอ้าว
ยังไงวิ่งไปไลฟ์สด
เอาก็วิ่งไปสวัสดีครับอ้าวน้องๆตอนนี้พี่วิ่งอยู่นะตอนนี้พี่วิ่งอยู่10 กิโลแล้วอะไรเงี้ย
แล้วชุดอะไรข้างในอะไรเนี่ย
ตอนนั้นไอ้มึงไม่รู้จักกันเนี่ย bodysuit
ใส่ไว้เพื่ออะไร
เอาไปซับเลือด
มึงไปซับเลือดทำไมอ่ะ
เอ้าก็กูแก่แล้วไงเดี๋ยวไปวิ่งทะเลทะล่า10 ล้อเฉียวขึ้นมาแล้วกูเลือดทั้งตัวเลยไอ้แจ๊ค
อันนี้ bodysuit ของเราอะไร
บอดี้สแลมบอดี้สแลมอะไร
หัวใจวัยรุ่นเว้ย
นี่จะบอกได้
วัยรุ่นเว้ย
จะบอกได้เลยรองเท้าพวกมึงไม่ได้วิ่งไม่ได้นี่เว้ยนี่รองเท้าเรื่องแบบนี้นี่สุพรรณเว้ย
พีไหมเหรอ
นี่กูซื้อที่สุพรรณ
อ๋อซื้อร้านไหนมาเนี่ย
ไอ้ JXK แพลวแพลวอะไร
JPKK
JPKK
อย่าไปแกล้งเรื่องอย่าไปแกล้งพูดตลกเลย
JPKK รังสิตเลย ฝั่งสเปซนี่
สเปล ไปซื้อน้ำส้มไง
นั่นแหละ
รอบหน้าไม่ได้นะรอบหน้าต้องเอาใจใส่เรื่องการแต่งตัวหน่อยพี่
เอาผมใส่ชุดอะไรก็วิ่งได้ป่ะแจ๊ดทำไมต้องไปลงทุนเยอะขนาดนั้นน่ะ
อายคนในคลับนะพี่ถ้าเกิดมาแต่งตัวอย่างนี้พี่
แล้วเราคนละสายก็จริงแต่ว่าพอมารวมกันให้ไหมนี่หน่อยพี่เฮ้ยพี่
อู้ทำไมปากสวยจังเลยครับเนี่ย
เอาไปฉีดมา
อะไรนะคะ
ไปฉีดมา
อ๋อไปฉีดมานะ
ไปฉีดแล้วมันเป็นยังไง
ปากจะเจอไง
อ๋อฉีดแล้วปากเจอ พี่ไปฉีดของพี่ให้เจอหน่อยพี่ พี่วันนี้ผมเห็นพี่เยี่ยว เหมือนหนอนด้วงอะ พี่ฉีดไปเท่าไหร่
ฉีด
ไอ้เกี้ยมันคนละปากไอ้เวร
เฮ้ยน้อง